เคยจำได้ว่าในประวัติศาสตร์ของบ้านระกาศแห่งนี้ก็มีบันทึกเอาไว้ใช่ไหมครับท่านนายก ถึงหย่อมย่านบ้านระกาศต้องลงทอ ค่อยลอยรอเรียงลำตามน้ำไหล จนล่วงเข้าหัวป่าพนาลัยล้วนเงาไม้มืดคล้ำในลำคลอง อันนี้ข้อความท่อนหนึ่งจาก นิราศเมืองแกลงของสุนทรภู่พูดถึงถิ่นย่านนี้ว่ามีลำคลอง คลองที่ว่านี่คือคลองอะไรฮะ คลองสำโรงใช่ไหมครับอ่ะผมก็เลยแต่งต่อครูสุนทรภู่นะครับว่า คลองสำโรงโยงใจให้ชุ่มฉ่ำ สายทานธรรมนำใจให้ใสผ่อง หลวงพ่อปานเคยผ่านมาพักริมคลอง ญาติโยมร้องว่าร้ายกาจคลาดเคลื่อนมา รูปเสือและรวงข้าวเล่าความหลัง ถิ่นนี้ยังรำลึกถึงซึ่งคุณค่า จากเขี้ยวเสือศักดิ์สิทธิ์และชาวนาบ้านระกาศพัฒนาจนถึงปัจจุบัน ท่านนายกนุภาพทราบแล้วเปลี่ยน วิสัยทัศน์ที่เขียนเป็นแม่นมั่น ชุมชนน่าอยู่เคียงคู่ธรรมาภิบาล บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของประชาชน บ้านระกาศบอกได้ ไม่ร้ายกาจ อยู่ด้วยกันเหมือนญาติมีเหตุผล ณบางบ่อเมืองปากน้ำงามน่ายน เราทุกคนภูมิใจในอบต.ครับปรบมือให้กับตัวเองครับ องค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งในอนาคตอาจจะยกฐานะเป็นเทศบาลต่อไปนะครับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณท่านนายกเป็นนายกมาประมาณ12 ปีได้หรือยังครับ โอ้โห12 ปีที่ผ่านมาท่าน ดูแลพวกเราเป็นยังไงบ้างครับ ดีนะฮะท่านนายกท่านมี วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนก็คืออยากให้ทุกคน ร่วมงานร่วมใจกันด้วยความรู้สึกเป็นเหมือนญาตินะครับความรู้สึกเป็นเหมือนญาติเป็นความรู้สึกที่อบอุ่น